อ่ะโอเคผมก็สวัสดีนะครับวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้กันในเกม Pokemon Unite นะฮะสำหรับคลิปในวันนี้เราจะพาทุกคนครับมาดู Move Skill นะครับในส่วนของความสามารถต่างๆของ Miraidon กันนะครับเป็นโปเกมอนใหม่ที่เข้ามาในเซิร์ฟ test นะครับเซิร์ฟทดสอบนะครับเดี๋ยวเป็นไงตามได้ในคลิปนี้เลยครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์ตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมนี้ชมมาในส่วนของ playlist นะครับ Pokemon Unite ได้ใน playlist ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับผมอ่ะไปรับชมคลิปกันได้เลยนะฮะ อ่าสำหรับอ่า Miraidon นะครับก็ เป็นโปเกมอนโจมตีสายเวทนะ Special Attack นะฮะ เป็นสาย Attacker นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู stat ความสามารถกันนิดนึง นี่ครับหูผมบอกก่อนเลยว่าโคตรเก่งตัวนี้ฮะ นี่ครับพลัง Offense นะครับ พลังโจมตีต่อสู้เนี่ยอยู่ที่ สี่ ดาวนะฮะ แล้วก็ความถึกอยู่ที่ดาวครึ่งนะ บางตัวนี้บางนิดนึงนะ แล้วก็ Mobility ครับ ความคล่องตัวอยู่ที่ สี่ ดาว Scald สอง Support สอง นะครับผม อ่ะ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับ Move Skill Move Set ต่างๆนะครับ ความสามารถกันในโหมดทดสอบกัน ไปดูกันเลยครับอ่ะก็มาเริ่มกันที่ท่าโจมตีแบบปกติครับนี่ครับเป็นการพ่น ลำแสงออกไป โจมตีใส่เป้าหมาย อ่ะก็ไม่มีอะไรนะครับพลังนี้ก็เท่ากันหมดเลย อ่ะในส่วนของ ค่า passive skill นะครับ passive skill เนี่ยก็คือเมื่อเราโจมตีโดนเป้าหมายนะครับมันจะมีวงสายฟ้านะครับผมแล้วก็จะทำการเพิ่มในส่วนของอ่า การชุดไวขึ้นนะครับทำให้เพื่อนในทีมเราไม่ติดอ่าการหลับอะไรประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวลองตีม่อน นั่นป่านิดนึงครับ เห็นไหมครับ อ่ะประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรมาก ต่อมานะครับเราไปดูกันในส่วนของอ่า skill โจมตีท่า ทั่วไปกันนะครับ เริ่มกันที่ท่า Thunder Shock นะฮะ นี่ครับ Thunder Shock จะเป็นการเล็งนะครับศัตรูนะครับแล้วก็ นี่ครับยิงลำแสงใส่เป้าหมายนะครับผมตรงนี้อ่า ให้ดูทีนึง ฟึบ วงโคตรกว้างนะครับคือวงกว้างมากนะเห็นปะ ปุ้ง ไหนผมจะให้ดูแบบไม่มี cooldown นี่ครับ อ่ะยิงทะลุกำแพงได้ไหมไปดูครับนี่ครับสามารถยิงทะลุกำแพงได้ด้วยนะโคตรโหดส่วนท่า Thunder Wave นะฮะท่านี้ก็จะเป็นการอ่าเล็งเป้าหมายครับแล้วก็ยิงนะครับเข้าไป ปุ้งนี่ครับเป็นการเป็นการทำ damage แบบ เอ โอ อี นะฮะ อืม ผมจะลากมา โอเคไหมครับ อืม ยิง โอเค ประมาณนี้ นี่ก็จะไม่มีอะไรมากครับ เป็นท่าปกติ อ่ะ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราไปดู move skill แบบแยกสายกันนะครับ ไปดูกันเลย ก็เดี๋ยวเราไปดูกันที่ Charge Beam ก่อนนะครับ Charge Beam เนี่ยจะคล้ายๆ skill ของ Juniper นะครับ เป็นการยิงลำแสงใส่เป้าหมายนะครับผมให้ดู นี่ครับ เล็งโคตรไกลนะครับ เหมือน Juniper เลย เนี่ยประมาณนี้เลย step เหมือน Juniper แล้วก็ยิงได้อีกทีหนึ่ง คือมันสามารถ stack ได้เห็นปะพอยิงรอบที่สองจะเป็นลำแสงแบบว่าเหมือนปืนชาร์จอะปืนไฟฟ้า นี่ครับยิง ตุ้มดูครั้งที่สองนะครับ แล้วยิง เห็นไหมครับ อ่า แล้วก็ยิงซ้ำได้อีกรอบนึง อ่า โอเคไหม นี่โคตรเฟี้ยวนะครับ อ่ะ ให้ดูใหม่ ยิงชาร์จ ยิง ปล่อย ยิงซ้ำอีกทีนึง โอ้โห ประมาณนี้นะ ได้ไหมโคตรโหดเลยนะครับผม อ่ะ ถ้าเกิดว่าเราชาร์จแบบไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวดูนะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ อีกทีนึง โอเคไหม เดี๋ยวผมปิด cooldown ก่อน อ่ะ ปิด cooldown อยู่นี่หว่า นี่แบบนี้ เดี๋ยวให้ดูตอนมันนับ cooldown นะ อ่ะ ชาร์จ ยิง โอเค แล้วยิงทีนึง ยิงทีนึง ปุ้ง โอเค ประมาณนี้นะ อ่า มันจะเป็น boost charge นะครับ ต่อมาครับ อีก skill หนึ่งนะฮะ สายเดียวกันนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็น skill Thunder นะครับ skill Thunder เนี่ย ก็จะคล้าย skill ของท่า Moxie นะครับ ทำให้เป้าหมายติด slow ได้ เห็นไหมดูนะ นี่ครับ ติด slow เห็นไหม นี่ ถ้าเป็น Moxie จะเป็นไอ้นั่นวงล้อไฟใช่ไหม แต่ถ้าเป็นของเจ้า Miraidon เนี่ยจะเป็น อ่า เป็นวงสายฟ้านะครับ นี่ครับ เล็งระยะไกลด้วยนะ ยิงไกลมากนะครับ ถือว่าดีเลยนะครับ ยิง นี่ครับ นี่ ศัตรูติด slow ด้วยนะครับ อย่าให้ดูศัตรูตอนที่มันเดินหาเรา นี่ครับ เล็ง ยิง นี่ครับ เป็นติด slow เล็กน้อยนะครับ อ่า โอเค สำหรับสายนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม เป็น Charge Beam จะเป็นเหมือนสำหรับ skill ใน
ก็สายไฟฟ้า
move เนาะ ก็จะเป็นการยิงอุกกาบาตนะครับ ห้าลูกติดต่อกัน ให้เรากดค้างไว้นะครับ มันจะทำการยิง เนี่ย หนึ่ง สอง สาม เห็นว่ามันแรงขึ้นเรื่อยๆ เห็นปะ สี่ ห้า เนี่ย step สุดท้ายก็คือ สองพัน กว่านะ คือแรงขึ้นทุกดอกแล้วก็ไกลมากนะครับ อยากให้ดูยิงข้ามฝั่งนะ ดูดิ โคตรไกลนะครับ หนึ่ง สอง สาม เนี่ย เราสามารถเคลื่อนที่ตามได้เห็นปะ โอ้โห โคตรโหดนะครับผม ให้ดูใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้โห ยังโหดโกงครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ครับ โอ้โห โคตรเฟี้ยวนะครับผม เริ่มกันที่ท่าแรกนะครับ ก็จะเป็น Electro Drift นะฮะ Electro Drift ก็จะเป็นการโจมตีโดยหมุนกงล้อเข้าไปโจมตีเป้าหมายอย่างเงี้ยครับ ปุ้ง สามารถกดได้หนึ่งครั้ง อีกทีหนึ่ง ตูม โอ้โห โคตรแรงนะครับ นี่ครับตีหนึ่งอีกทีหนึ่งสองแล้วก็เข้าท้าย โอ้โหอย่างโหดเลยครับผมแล้วก็ตีระยะไกลมากนะครับผม อีก skill ท่าหนึ่งเนี่ยจะเป็น Parabolic นะครับ Parabolic Charge นะฮะก็จะเป็นการทำ damage นะครับเป็นวงกลมอย่างนี้นี่ครับ ก็สามารถตีเป้าหมายโดนแบบกลุ่มได้นะครับตัวที่โดนเนี่ยจะติด slow นี่ติด slow นิดนึงนะครับ อ่าแล้วก็จะมีการดูดเลือดเป้าหมายด้วยนะครับผม นี่ครับลองดูเลือดลดนะให้ดูเลือดลด อ่ะผมจะใช้ skill นี่ครับมาดูดเลือดด้วยเห็นปะ โอเคไหมครับอ่าแล้วก็ skill Parabolic Charge เนี่ยมันจะทำให้อ่า cooldown ของท่า Electro Drift เร็วขึ้น เราต้องปิดตรงนี้ก่อน นี่ครับเดี๋ยวผมใช้ท่านี้ก่อนหนึ่ง หนึ่งสองสามชาร์จยิงอ่าพอเราใช้ตัวนี้ นะครับมันจะทำให้ไวขึ้นปะ มัน reset cooldown ให้เลยอ่ะพอเราใช้ Parabolic อ่ะให้ดูอีกทีหนึ่งครับ เราใช้ท่าแรกก่อนให้จบนะฮะ แล้วเราใช้ท่า Parabolic Charge เห็นไหมครับมัน reset ท่าสองไอ้ reset ท่าแรกให้เลยนะครับ ถือว่าดีมากนะครับนี่ครับใช้ปึ้งยิงเราใช้ Elect Parabolic Charge นี่ reset ท่าได้เลยเห็นปะอ่าโอเค โคตรโหดนะครับผมตรงนี้ สายนี้ใช้ combo ได้ดีนะครับยิง สอง สาม โอ้โหโคตรแรงนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปใช้กับมอนในป่า นี่เลยมาถึง Parabolic ก่อนเลยนะครับ reset ท่า Electro แล้วครับโดน สองอีกทีนึงอื้อหือศัตรูไปหมด เอาใหม่ แล้วอีโดนครับ โอ้โหเข้ากลางใช้ Parabolic นี่ครับ reset cooldown นี่ครับชาร์จอยู่ใน move มาแล้ว ใน move นี่เล็งเลยครับยิง หนึ่งสองสามารถขยับเคลื่อนที่ได้นะครับสาม สี่โอ้โหโคตรโหดเลย Parabolic Charge ใช้ทีหนึ่งสองอีกทีหนึ่ง โอ้โห โคตรโหดอ่ะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ครับถ้าท่านชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้ามันโซนนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็กระดิ่งมาแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเราคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ ตูม